ดงกลาง หลังพญาปาร์คนะฮะ <laughs> วันนี้มางาน meeting ของ Jack'sWay นะฮะ เดี๋ยวแจ็คด้านในนะฮะ เรามาดูกัน งานกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะ แสงใช้ได้เลยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับผม งานกำลังจะเริ่มนะฮะ ปล่อยขึ้นมาหลายตัวละ วันนี้ผมไม่ได้เอาคันแล้วนะ มาแต่กล้องเอามาถ่ายอย่างเดียวไม่ได้เอาคันมานะฮะ เดี๋ยวสักพักงานจะเริ่มแล้วนะครับ ยังมากันทันนะฮะ ยาวไปถึงฝั่งนู้นด้วยนะฮะ ฝั่งนู้นก็มีคนตีนะฮะ แล้วก็นานาที่กำลังวอร์มอยู่ด้านบน วอร์ม วอร์มแอลกอฮอล์ก่อนนะฮะ วอร์มเบียร์ก่อน พลาดเลยไม่ได้เอาเบ็ดมา ฝั่งนี้ก็ดึงมาขึ้นมาตัวนะครับเมื่อกี้ สำหรับน้าๆที่มาถึงแล้วไปลงทะเบียน ตรงโต๊ะประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะ สแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะฮะ โอเค ใครอยู่ใกล้ๆให้รีบมายังทันนะฮะ เดี๋ยวกิจกรรมจะเริ่มแล้วนะครับ สักวันคงเป็นของเรา เดี๋ยวสักครู่งานก็จะเริ่มแล้วนะฮะ สองคนก็จะเป็นแอดมินเพจคนอวดหมึกหรือเปล่านะฮะ ที่ผมแดงอ่ะ ผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ แต่ว่าเคยเคยเห็นอยู่พี่เขาเป็นแอดมินเพจคนอวดหมึก แล้วก็พงษานะ ยูทูบเบอร์ของพัทยาอีกคนหนึ่งพงษา เดี๋ยวค่อยไปทักทาย ฝั่งนี้พวกนาสุ ชุดของนาสุ นาสุอยู่ทางนู้น นาสุอยู่ทางนู้นนะฮะ แล้วก็ เฮียแจ็ค เฮียแจ็คก็ น่าจะเป็นพิธีกรนะ เดินอยู่ตรงนั้นเฮียแจ็คนะฮะ เหมือนจะมืดๆมาอีกละ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ สั้นๆ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาตอนนี้ยังทันนะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมรายละเอียดของสินค้าตัวใหม่ของ Jack'sWay อะไรอ่ะ ผมถ่ายไว้ละ แล้วก็เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวน่าจะ วันพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวอัปโหลดคลิปให้ดูนะครับ เกี่ยวกับคันใหม่ของ Jack'sWay แล้วก็ในส่วนของโย ที่โมมาใหม่นะฮะ บอกเลยว่า อารมณ์แบบ รสสัมผัสเหมือนจับยามาเลยอ่ะ นะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้ก่อนขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ